สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเคล็ดลับดีๆ ของคนรักสุขภาพอีกเช่นเคย กับโครงการก้าวท้าใจ season สาม ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ ต้องดูแลรักษาสุขภาพปอดให้แข็งแรงนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับในการดูแลปอดให้แข็งแรง ด้วยแอปพลิเคชัน Lung Care พร้อม หก ท่าบริหารปอด รับ Health Point กับโครงการก้าวท้าใจ season สาม Lung Care แอปพลิเคชันที่จะทำให้ทุกคนรู้ถึงสถานะของปอด โดยการเป่าลมผ่านสมาร์ทโฟน เสมือนการใช้เครื่องมือทางการแพทย์ในการทดสอบ เป็นแอปพลิเคชันที่คิดค้นโดยอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ ร่วมกับอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพียงแค่โหลดแล้วเป่า คุณก็จะได้รู้ถึงสุขภาพปอดที่คุณรักค่ะ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Lung Care กรอกประวัติลงทะเบียน เพียงแค่นี้ก็สามารถเช็คสุขภาพปอดได้แล้วค่ะ และยังสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักการใช้งานแอปพลิเคชัน Lung Care ไปพร้อมๆกันค่ะ เพียงแค่เป่าที่ Small Talk ในโทรศัพท์มือถือวันละสองครั้ง เช้าและเย็น สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น หอบหืด ถุงลมโป่งพอง และถุงลมตีบ หากเป่าติดต่อกัน สาม วันแล้ว ค่าที่แสดงออกมาต่ำเกินไป ควรรีบไปพบแพทย์นะคะ ส่วนท่านที่ไม่ได้มีโรคประจำตัว ก็สามารถเป่าเพื่อเช็คปอดได้เช่นกันค่ะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แอปพลิเคชันนี้สามารถตรวจสอบความสามารถ และประสิทธิภาพในการทำงานของปอดเบื้องต้นได้ แต่ปอดจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่นั้น ไม่สามารถบอกได้ จะต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ และไม่เพียงแค่เช็คปอดนะคะ เราต้องออกกำลังกายเพื่อบริหารปอดด้วยค่ะ และตอนนี้ในแอปพลิเคชัน ไลน์ ของโครงการก้าวท้าใจ season สาม ก็มี หก ท่าบริหารปอดค่ะ ซึ่งจะอยู่ในโหมดรอบรู้สุขภาพ เพื่อช่วยให้ปอดมีสุขภาพที่ดี แถมการออกกำลังกายโดย หก ท่าบริหารปอด ยังสามารถรับ Health Point กับโครงการก้าวท้าใจ season สาม ได้อีกด้วยค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กับการตรวจสุขภาพปอดเพื่อรู้เท่าทันโรคภัย คนที่สูบบุหรี่จัดทำงานก่อสร้าง โรงงานปูน หรือผู้ที่ทำงานกับฝุ่น ควัน ควรมีแอปตัวนี้ไว้คอยตรวจสอบปอด เพราะจะเป็นตัวบอกว่าปอดของคุณมีสถานะเป็นอย่างไร ขอย้ำอีกครั้งการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Lung Care ง่ายๆ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store อย่าลืมมาเช็คสถานะปอดในแอปพลิเคชัน Lung Care พร้อมบริหารปอดด้วย หก ท่าบริหารในแอปพลิเคชัน ไลน์ ก้าวท้าใจ season สาม ในโหมดรอบรู้สุขภาพ เพื่อสุขภาพปอดที่ดี แถมยังได้คะแนน Health Point ในโครงการก้าวท้าใจ season สาม อีกด้วยค่ะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่าลืมดูแลสุขภาพ หมั่นตรวจเช็คร่างกาย ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือบ่อยๆ และสามารถติดตามเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพได้ที่ Facebook ก้าวท้าใจ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Make.